เพิ่งสังเกตได้ว่าเพื่อนๆช่องเอ็ดนี่ชอบดราม่าเนาะ Hermes อย่างเงี้ยดูดิเราจ่ายไปเอ็ดว่าสินค้าชิ้นหนึ่งของ Hermes เนี้ยเขาได้กำไรประมาณ 500-600%อันนี้คือความจริงเป็น fact แต่ว่าดูการบริการเหี้ยมากการบริการที่ให้ติด-10เอ็ดแบบอีดักทางกูแบบกูโกรธอะไรอย่างเงี้ยกูแบบอ้าคือแบบ จะทำช่องเอ็ดต่อไปในความเป็นตัวเอ็ดนี่แหละแต่อาจจะแบบ ใส่ผงชูรสนิดนึง วิธียังไงที่จะ handle กับ product service ให้เราได้ผลประโยชน์มากที่สุด เคยเจอมาหมดแล้ว เพราะชีวิตคือแบบไม่รู้ว่าไอ้เรื่องแบบ เนี่ยเข้ามากับชีวิตกูเยอะเหลือเกิน สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage 365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนอื่นเลย ขอสวัสดีปีใหม่ และก็ Merry Christmas สำหรับเพื่อนๆ เข้ามาชมห้องเอ็ดเนาะทั่วโลกเลยนะคะ สวัสดีครับ ขอให้ปี 2021 เนี่ย มีอะไรดีๆ เข้ามามีความสุข สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยมีเงินใช้แค่นี้คือมนุษย์เราไม่ต้องการอะไรมาก a little bit of luxury นะครับ ขอดื่ม ให้ทุกคนนะครับ Toast สำหรับใครที่เข้ามาชมช่องเอ็ดดี้เป็นครั้งแรกนะครับ เอ็ดดี้จะเป็นช่องที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่น Journey Luxury และก็ไลฟ์สไตล์นะครับ เอ็ดดี้อาศัยอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเกี่ยวกับ topic เหล่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Eddy Voyage 365 ด้วยนะครับ คลิปที่เอ็ดลงไปในเดือนที่แล้วนะครับ ก็คือคลิปดราม่าที่ Hermes เนาะก็ทำให้ช่องเอ็ดเป็นที่รู้จักมากขึ้น มียอด sub ขึ้นมาเกิน 1,000 แล้วเอ็ดก็ดีใจมากเลย เพราะว่าทำช่องมาจริงๆตั้งแต่เดือนมีนาปี 2020 นะครับล็อกดาวน์ครั้งแรกที่ยุโรปได้เจอเพื่อนที่มีความสนใจใน topic เดียวๆกัน แล้วเอ็ดก็แบบรู้สึกว่าตื่นมาแล้วมันเหมือน One of the reason that I can live my life อะคือเราเอ็ดไม่ได้ get pay อะไรจาก YouTube เลยสักบาทเดียวทุกอย่างลงทุนเองด้วยเงินของตัวเองหมดนะครับ แต่ว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่แบบมัน happy มากเลย เราอายุแบบ 30 กว่าไม่ได้รวยไม่ได้อะไร ตอนนี้อยากทำอะไรที่มัน meaningful แล้วก็อยากทำอะไรที่แบบว่าเราชอบจริงๆนะขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมช่องเอ็ดดี้แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาคลิกไลค์คือแบบเอ็ดตอบทุกคอมเมนต์แล้วก็แบบมันเป็นกำลังใจให้เอ็ดทำช่องมากขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยอย่างคลิปที่แล้วนะครับ ในความเฮงซวยของการได้รับบริการของช็อป Hermes เอ็ดก็ได้อะไรดีๆ เพื่อนๆเยอะมากก็รู้สึกว่าโอเค คนที่มันอยู่ในหัวอกเดียวกันแล้วเขาไม่ได้พูดอ่ะมันก็เยอะ จริง ๆ แล้วอ่ะคอนเทนต์เนี้ยเอ็ดอยากจะเอามาพูดต้องนานแล้วนะครับ แต่รู้สึกว่าโอเค เพื่อนอาจจะไม่ได้รับประโยชน์หรือว่าอะไรแต่ พอสังเกตได้ว่ามันแค่คลิปเดียวเองคือยอด sub ขึ้นมาปลึบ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 ในแป๊บเดียวอาจจะไม่ได้เยอะถ้าเทียบกับช่องอื่น แต่ว่าเอสสำหรับเอสมันสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ Impact กับชีวิตเอสช่วงที่แบบอยู่ในการกักตัวเงียบๆเอสรู้สึกแบบ appreciate มากขอบคุณมากจริงๆ เพื่อนๆอยากดูอะไรอยากดูเมคอัพอยากดูสกินแคร์คือเรื่องการท่องเที่ยวก็อาจจะ drop ลงแต่ปกติเอสจะทำคลิปท่องเที่ยวทุกเดือนเนาะอาจจะไม่ค่อย popular เพราะเอสก็ไม่ได้ professional กล้องก็ง่อยคือใช้โทรศัพท์ iPhone นี่แหละถ่ายก็ตัดต่อก็ตัดต่อเองคือไม่ได้เรียนอะไรเกี่ยวกับเรื่อง media คือแบบ no attitude มากคือบอกเพื่อนๆตรงๆว่าแบบคือไม่มีความรู้อะไรเลยมากก็เรียนรู้ด้วยตัวเองแหละ เพิ่งสังเกตได้ว่าเพื่อนๆช่องเอ็ดนี่ชอบดราม่าเนาะก็เลยจะบอกว่า จะทำช่องเอสต่อไปในความเป็นตัวเอสนี่แหละ แต่อาจจะแบบ ใส่ผงชูรสนิดนึง เพิ่มเติมความแบบดราม่าจิกกัดวีนเหวี่ยงแบบ เอ้ย แบบมันเป็นสไตล์ของเอสอยู่แล้ว อาจจะงงสับสนเป็นไบโพล่านิดนึงงานที่เอสเคยได้ตอนสมัยเรียนจบอยู่เมืองไทยได้ปีหนึ่งก็ทำงานเป็น international sales ซึ่งการติดต่อลูกค้าส่วนมากจะติดต่อทางโทรศัพท์ แล้วคนที่เอสจะติดต่อกับบริษัทใหญ่ๆทั่วประเทศเลยจะเป็นทั้งคนไทยและก็ฝรั่ง ใช้ภาษาอังกฤษในการติดต่อบริษัทที่เขาค่อนข้างจะ manipulate ความคิดของคน เยอะมาก ซึ่งบริษัทเนี้ยมันมีความแบบว่า gray area อาจจะเทาๆนิดนึงเอ็ดว่ามันแต่มันเป็นบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเป็นบริษัทที่มีสาขาประมาณ 70 สาขาด้วยทั่วโลก คือเขา train บุคลากรของเขาอะให้มีความแบบมีความ tough และมีความแบบ fighting มีความแบบ getting information อะไรเงี้ย คือคนที่เอ็ดคุยในตอนนั้นนะที่ทำงานบริษัทเนี้ย คือเอ็ดจะไม่ได้คุยกับคนระดับพนักงานปกติ manager ก็ไม่คุย จะคุยระดับแบบ top management เท่านั้นอย่างแบบว่า CEO Director Vice President อย่างเพราะว่าแบบ Manager เขาไม่ได้เป็น DM DM ก็คือ Decision Maker นะครับ ก็คือไม่ได้มีผลในการตัดสินใจอะไรในบริษัทเอ็ดจะคุยแต่ระดับคนที่แบบมีอำนาจในการตัดสินใจเท่านั้น เพราะฉะนั้น เอ็ดก็เลยคิดว่าโอเคคอนเทนต์ที่น่าสนใจก็คือแบบว่าเพื่อนๆในกลุ่ม community ที่เข้ามาดูช่องเอ็ดนะส่วนมากก็จะซื้อสินค้าให้ใช้ product and service ที่แบบว่าเรา pay ไปในราคาที่สูงแต่ expectation เราก็จะสูงตามใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าอย่าง Hermes อย่างเงี้ยดูดีเราจ่ายไปเอ็ดว่าสินค้าชิ้นหนึ่งของ Hermes เนี้ยเขาได้กำไรประมาณ 5-600%อันนี้คือความจริงเป็น fact แต่ว่าดูการบริการเหี้ยมากการบริการที่ให้ติดลบ10นะครับแล้วก็อย่างโรงแรม 5 ดาวหลายที่คือแฟนเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบสุดสุดนิดนึงคือกินร้านอาหารก็ต้องแบบดีที่สุด โรงแรมก็ต้องดีที่สุด คืออะไรก็คือต้องที่สุดของเมืองนั้นๆน่ะที่เขาจะ offer ได้เพราะเขาเป็นคนทำงานแบบ 7 วันนะ เวลาเขาเที่ยวทีหนึ่งเขาก็สุดเลย สมมุติโรงแรม 5 ดาวอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเราจะจ่ายห้องคืนหนึ่งแบบหลายหมื่น แล้ว expectation ที่เราได้กลับมา มันจะตามราคาที่จ่าย เพราะว่าบุคลากรที่control ยากที่สุดก็คือบุคลากรมนุษย์ใช่ไหมครับ เจอพวกเนี้ยบ่อยแล้วก็เจอแบบพนักงานมารยาทไม่ดีบ่อย ไม่อยากทำช่องแบบ create negativity ก็อยากทำช่องให้ไปในทางบวก วิธียังไงที่จะ handle กับ product service ให้เราได้ผลประโยชน์มากที่สุดอะซึ่งเอ็ดมั่นใจเลยว่า trick เนี้ยที่เอ็ดได้เรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตของเอ็ดถึงตัว top management ของแต่ละองค์กรอะ combination พวกเนี้ยมันทำให้เอ็ดแบบว่าเวลาเอ็ดเจอปัญหาอะไรเอ็ดจะไม่คุยกับระดับแบบ entry level เอ็ดไม่คุยเลย อย่างตอนไปเที่ยวลอนดอนล่าสุดไปวันเกิดใช่ไหมครับ แฟนเอ็ดก็ออเดอร์เค้กเปิดมามันก็เป็น handwriting แหละ แต่เขียนถึงแฟนเอ็ด Happy Birthday แฟนเอ็ดเอง คือแบบมึง logic อะอย่างเงี้ยใช้ได้ไหมแล้วตอนไปเช็คอินแฟนเอ็ดเขาเป็น leading hotel member ที่มี category ที่ค่อนข้างจะสูงใช่ไหมครับเขาจะได้ benefit ของ leading hotel ถ้าเพื่อนๆเป็น member ของ leading hotel ก็จะรู้ว่า category ที่สูงสูงซึ่งเราต้องจ่ายค่า fee ค่อนข้างจะเยอะนะ ประจำปี ซึ่งถ้าเป็น member ของโรงแรมเครืออื่นๆเงี้ยมันจะเป็นฟรี member ใช่ไหมครับ แต่ leading hotel you ต้องจ่ายเงิน แต่ you จะได้แบบ breakfast included ได้ upgrade automatically ได้ early check in หรือใช่ไหม basic อะไรพวกเนี้ย you จะได้อยู่แล้ว คือเข้าไปเช็คอินปุ๊บ พนักงานคือไม่ recognize อะไรเลยว่าเราเป็น member leading hotel ทั้งที่เราจองผ่าน leading hotel เว็บไซต์เข้าไป
ซึ่งราคาจะสูงกว่าเว็บของเอเจนต์อย่าง Booking.com
จนเอสต้องพูดไปว่า เฮ้ย you เราเป็น member leading hotel ที่ category มันสูงมากนะเว้ย you แบบว่าอันเนี้ย breakfast มันไม่ include ปกติเอสกับแฟนเอสจะไม่ทาน breakfast ที่โรงแรมอยู่แล้ว เพราะว่าแฟนเอสจะแบบขี้เกียจตื่นเช้าแล้วเขารู้สึกว่า breakfast ที่โรงแรมมันแบบมันน่าเบื่อแต่เอสอะชอบ คือเอสก็เลยบอกว่าเอ้าทำไมไม่มีอ่ะเพราะว่าเอสต้องการกาแฟดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะ นางก็เอ้าก็ตอนนี้มันเป็นโควิด เพราะว่าปกติแบบ leading hotel จะได้แบบ intercontinental breakfast free แต่ว่าเนี่ยมันเป็นโควิด มันเป็น à la carte มันไม่รวม เอสก็เลยบอกว่า มันไม่ใช่ excuse you ก็ต้อง manage มาเราจ่ายเงินค่าห้องคืนเลยเนี่ยเป็นหมื่น ซึ่งเรา expect ว่าเราจะได้ในสิ่งที่เราจ่ายไปเข้าใจไหมครับ คืออันนั้นมันไม่ใช่ excuse เอ็ดก็พูด และคือเขาก็ไม่ได้รับเลย และที่แย่ที่สุดคือตอนเอ็ดเข้าไปในเช็คอินในห้องอ่ะ ห้องอ่ะก็ไม่ได้รับการอัปเกรดก็คือเอ็ดอะจองห้องแต่มันเป็นห้องแบบ level down จากห้องสวีทซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเราจองห้องเนี้ยปกติมันจะโดนอัปเกรดไปเป็นห้อง suite automatic เลย เพราะว่า เหมือนเรา request ไปได้แล้วก็ช่วงโควิดอะห้องมึงว่างว่างแบบว่างอยู่แล้วอะคือ hotel ทั้งฟลอร์มึงว่างเลยอะมึงให้ได้อยู่แล้วพนักงานคือแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนั้นเอ็ดก็เลยโมโหเอ็ดบอกว่าเออแฟนเอ็ดบอกแฟนเอ็ดเขาจะทำงานเยอะเอ็ดบอกว่าเธออยู่เฉยๆเดี๋ยวฉันจัดการเองเอ็ดก็หา search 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 ข้อมูล เจอชื่อของ GM แล้วก็ส่งอีเมลไปหาเขาว่าเนี่ยเพิ่งเช็คอินนะเล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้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  เธอเกิดอะไรขึ้น Member Benefit ไม่ได้รับ recognize ห้องพอเช็คอินเรา request ไปว่าเป็น non smoking room เพราะว่าเอ็ดกับแฟนอะแพ้กลิ่นบุหรี่ทั้งคู่ แล้วก็คือเข้าไปแล้วคือเอ็ดช็อกเอ็ดบอกฉันนอนห้องนี้ไม่ได้ ก็คือมีการเปลี่ยนห้องมีอะไรคือมันวุ่นวายมากในตอนเช็ครุ่งขึ้น ตอนนั้น GM เขาไป vacation ใช่ไหม GM ก็ forward email เอ็ดอะก็เป็นคนที่ใหญ่อันดับ2รองจากเขาอะคนเนี้ยก็เขียนก็โทรมาหาด้วยแต่เอ็ดแบบตอนเช้าเอ็ดไม่รับโทรศัพท์ไม่อะไรเลย เพราะว่าเนาะนานๆเจอแฟนทีใช่ไหมครับ ก็ ไม่รับอะโทรศัพท์ privacy เนาะ <laughs> นั่นแหละ ก็นางก็แต่เช็คอีเมลอยู่แล้วนะ ก็ได้อีเมลนางก็บอกว่าเออถ้า you มีเวลานะ โทรมาที่ front ฉันขอเวลา 5 นาทีขอคุยด้วยหน่อยเอ็ดก็บอกได้เอ็ดก็โทรไปแล้วเอ็ดบอกว่าโอเคก็นัดเวลาเอ็ดก็ลงไปคุยแล้วเอ็ดก็ address ว่าโอเค problem ยังไงเราชอบโรงแรมอยู่มากเลยนะโรงแรมสวยมาก พูดชื่อเลยแล้วกันเป็นโรงแรมคนไทยคือ Landmark Hotel โรงแรมปังมาก เขาเพิ่ง renovate ห้องดีอลังการมาก แล้วบริการก็ดีมากแต่ว่า มีปัญหาตรงคนเช็คอินนี่แหละเอ็ดจะ on floor ไม่ได้นานแล้วแบบเหมือนตอนนั้นน่ะอยู่คนเดียวแล้วคือไม่มีอำนาจในการตัดสินใจเลยอะไรก็ถาม พอถามเรื่อง breakfast เขาบอกเออเรื่อง breakfast อะ I'm not sure แต่ I will ask and will let you know แต่ว่าก็คือไม่มี feedback อะไรทั้งสิ้น why you make everything so difficult อะไรเงี้ยเอ็ดก็เหมือนก็เหวี่ยงอะก็มันเหวี่ยงจริงๆอะเพราะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยค่าห้องเราก็ไม่ได้จ่ายถูก เราจ่ายแพงคืนละเป็นหมื่น แล้วก็ โรงแรมมันก็ไม่มีคน เรามา support you ในช่วงที่ you วิกฤตนะเว้ย ซึ่งเราแบบคือ leading hotel มันคือ first choice ของเราตอนนั้นสักอย่างหนึ่งคือเป็นโรงแรมที่คนไทยเป็นเจ้าของเองก็บอกโอเคงั้นลองดู ก็ไปลองจริงๆ แล้วโรงแรมคือไม่มีอะไรต้อง complain เลยสระว่ายน้ำมีทุกอย่างที่เอ็ดต้องการห้องดูดีใหญ่อลังการเป็นสไตล์ Grand Hotel เอ็ดชอบอยู่แล้ว ก็คือไปก็ดีอะไรหมดทุกอย่างแต่เรื่อง แค่เขาไม่ recognize member benefit ส่งจดหมายผิดซองให้ผิดให้เช็คผิดคนอ่ะเอ็ดก็แบบ กรอกตาอันดับสองแล้ว แล้วเจอห้องที่เป็น smoke อันนี้ unacceptable แล้วกาแฟนะ มันเขียนในห้องว่ามี coffee maker แล้วคือเอ็ดอะซื้อนมอะจาก airport อะจากฮีทโธรอะไปนะครับ นม1ลิตรอะแบกไปสรุป coffee maker ของมันคืออะไรรู้ป่ะ คือกาต้มน้ำแล้วก็ผงกาแฟของเนสกาแฟเว้ย คือเอ็ดแบบอีดักทางคือแบบกูโกรธอะไรอย่างเงี้ย คือแบบอ้าคือแบบมันไม่ใช่นะ you ต้อง remove อันนี้ออกไปจากแบบจากโรงแรมเลยนะแบบ remove ออกไปมันไม่ใช่ coffee maker มันคือเป็นแบบ มันเป็น hot water maker อะ you จะพูดว่า coffee maker ได้ไง มันไม่ใช่คือแบบ คือมึงเขียนมาอย่างนี้มึงอย่าให้เลยดีกว่า เอ็ดก็เคยพัก Ibis เวลาเอ็ดไปเที่ยวคนเดียวเอ็ดจะพัก Ibis อะไรอย่างเงี้ยเนาะถูกๆ ไม่ได้อะไรมากเน้นสะอาดอะไรเงี้ย คือเขาไม่มีอะไรให้แต่เรา no expectation นะ แต่เนี้ยมันเป็นโรงแรม 5 ดาว ซึ่งเราก็มี high expectation ซึ่งเราจ่ายเงินไปเราก็ต้อง expect สิ่งที่เราได้กลับมาใช่ไหมครับ เอ็ดก็เลยคุยกับเขาก็คือคุยปัญหาว่านี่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 นะปัญหาแต่ฉันเข้าใจเพราะว่า you เพิ่ง reopen you อาจจะแบบ short of พนักงานหรืออะไรก็แล้วแต่เราให้อภัยเขาบอกว่า งั้นไม่เป็นไรนะ คือถ้า you if it's possible นะ you go back to your room and put the stuff inside the bag, we take care of it เพราะเอ็ดบอกว่าฉันมีธุรกิจพันล้านร้อยล้านหมื่นล้านที่ต้องออกไปเดินตอแหลช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเราก็พูดเวอร์ไปอย่างนั้นแหละ คือในบริษัทที่เอ็ดเคยทำอ่ะ มันจะแบบเหมือนให้ escalate the case อะขึ้นไปเรื่อยๆ คือเหมือนแบบเริ่มต้นเบาๆ แล้วค่อยแบบ escalate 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 ขึ้นไปให้มันแบบให้มันเวอร์อะให้สถานการณ์มันดูเวอร์วังอะไรอย่างเงี้ย เอ็ดก็บอกว่าเนี่ยฉันต้องออกไปประชุมอะไรเงี้ย จริงๆตอนแล้วออกไปเดินช้อปปิ้งแถวนั้นแหละ สรุปพอกลับมาปุ๊บ เป็นเค้กอีกก้อนหนึ่งที่ก้อนเก่าที่กูจ่ายไปกูก็ยังกินไม่หมดนะคะ เป็นเค้กอีกก้อนหนึ่งแล้วก็ได้การ์ดซึ่ง Happy Birthday to คุณ Eddy Voyage 365 นะคะ แล้วก็แชมเปญซึ่งเป็นแชมเปญที่ reasonable ฟรีขวดหนึ่งก็ได้อัปเกรดไปห้อง Marylebone Suite ซึ่งอลังการไฮโซงานสร้างมาก
นี่นะคะเป็นห้อง Junior Suite ที่โรงแรมแลนด์มาร์คที่ลอนดอนนะครับ เรียกว่า Marylebone Suite นะครับ ได้แชมเปญนะครับ โต๊ะมโหฬารมีเตาผิงด้วยนะครับ น่าจะเป็นของปลอม แล้วก็มี Nespresso Machine มีทีวีนะครับ แล้วก็ห้องนอนก็เป็น separate bedroom นะครับ สวยงามมาก ห้องน้ำก็ใหญ่โตมโหฬาร มีจากุซซี่ มี shower นะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น walk-in closet
ชมเขานะว่าเออ you professional มากเลย แล้วก็ you ก็ react แบบว่า promptly คือแบบ very professional แบบว่าคือไม่เสียแรงที่เราไว้ใจคือ leading hotel แล้วก็ให้โอกาสที่มาพักโรงแรมของ you ก็เอ็ดก็บอกว่าเออเนี่ย you อะเก่งนะที่แบบสามารถ convert แบบ complain ให้เป็น compliment ได้ เอาจากโรงแรมนี้เอ็ดก็เขียนแบบจดหมายไปขอบคุณเขา คอมเมนต์บน TripAdvisor ด้วยว่าโอเค เป็นโรงแรมที่ดีก็คืออวยตายเลย เพราะว่ารู้สึกว่าโอเคปัญหามันเกิดขึ้นได้ แต่อยู่ว่าเขาอ่ะจะ react ยังไงเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์เป็นตอนและการเรื่อง Product and Service ใครมีปัญหาอะไรก็ลอง inbox มาและเอจะให้ opinion เพราะว่า trick ที่เอใช้อ่ะประมาณ 95%นะมัน work คือเอสเคยเจออย่าง Gucci Prada อย่างเงี้ยเคยเจอบอยก็เคยเจอที่แบบเคยเล่าไปในคลิปนะครับ ก็ไม่มีปัญหา Flight cancel ก็เคยเจอมาหมดละเพราะชีวิตคือแบบไม่รู้ว่าไอ้เรื่องแบบ เนี่ยเข้ามากับชีวิตกูเยอะเหลือเกินอะไรเงี้ย แต่อย่างว่าแหละเนาะมันเป็นมนุษย์ต้องรู้วิธี handle situation ให้มัน wisely นะครับ ก็คลิปนี้ก็คุยไปคุยมาก็ยาวอยู่แล้วจริงๆ เอ็ดตั้งใจว่าจะทำเป็นวิดีโอขอบคุณเพื่อนๆสั้นๆนะ ขอบคุณอีกทีนะครับสำหรับยอดไลค์ยอดคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ครับสวยๆ <laughs> ดีใจ บาย